แต่จะบอกว่ามุกสุดท้ายตีก้นนี่พี่นัทคิดเลยนะ
ไม่ใช่เลย
เอาไม่ใช่นะ
ตีนั่นแหละคิด ก็อาจจะไม่มีก้นให้ตีมากนะครับแต่ก็คิดว่าเป็นอะไรที่น่ารักน่ารักกันก็แล้วกันเนาะ
เอามาใครร้อนใครร้อนนะต้อนรับวันสงกรานต์ซะหน่อยพูดถึงนี้
ครับ ร้อนกันไหมครับ แล้วเมื่อกี้ช่วยร้องเพลงแล้วหายร้อนไหมครับ ดีมากนะครับ
เขาบอกร้อนกว่าเดิม
<laughs> ยังเหลืออีกกี่เพลง4เพลงนะครับวันนี้
เลยหลายเพลง
ก็เป็นมินิคอนเสิร์ตนัทตีนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับมีเวทีที่แปลกใหม่มากไหนขอพี่นัทเมื่อกี้เขามีเดินแคทวอล์กอยากให้พี่นัทเดินแคทวอล์กโชว์ข้างหลังอะ
ใช่เราต้อง ไม่ดีมั้ง อันนี้มันคืออะไรเนี่ย ช่วยด้วยช่วยด้วย
มันมีพื้นที่ที่โดน
คนเขางงจริงนะเนี่ย อะไรนะ บนนู้นเลยเหรอ ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวก่อนเราเก็บไว้เล่นทีหลังเก็บไว้เล่นทีหลัง
มันเหมือนพี่นึกออกป่ะมันเหมือนตู้กระจกนะ
ก็เขาที่ว่าเขาต้องการให้มันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
จริงเหรอแบบว่ามีเก้าอี้มานั่งเลยนะ
เป็นอะไรนะ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีปล่อยผ่านไปก่อน
ฮะ
งงเหรอ
งง
งงไหมฮะงงไหมฮะ
อ่ะ มาร้องเพลงกันต่อเลยดีกว่า
ร้องเพลงต่อเลย